I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แมนยูพบอิปสวิชกานาโชโยโรสตาร์ตตัวจริงโผ 11 แข้งแมนยูบูม้าขาว โดยในค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมลีกให้ลงสนามนะครับด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทีมอันดับ 3 จากโซนท้ายตาราง และจากฟอร์มล่าสุดทีมของรูเบนอโมริมไม่สามารถเก็บชัยชนะในเกมลีกมาได้ 3 นัดติดต่อกัน โดยย้อนกลับไปในเกมประเดิมสนามคุมทีมปีศาจแดงลงบูนัดแรกลูเบนอโมริมทำได้เพียงแค่พาทีมบุกไปเสมอกับม้าขาวทีมน้องใหม่ด้วยสกอร์1-1 และหลังจากผลงานที่ตกต่ำดำดิ่งไม่เลิกนะครับคาดว่าในเกมนี้นายใหญ่เมืองฝอยทองจะ rotation ทีมอีกโหนเพื่อพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีนหนีจากอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกให้ได้ โดยในเกมนี้ผู้เล่นที่ลูเบนอโมริมจะส่งลงสนามจะมีหน้าตาประมาณนี้ เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูนะครับจะยังคงเป็นอังเดโอนาน่าเหมือนเดิม แม้ว่าทีมปีศาจแดงจะมีฟอร์มที่เลวร้ายไม่เลิกนะครับและส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่ามาจากความผิดพลาดของอังเดโอนาน่าจนตัวของโอนาน่าโดนวิจารณ์หนักแทบทุกเกมนะครับแต่ดูเหมือนว่าอาโมริมก็ไม่มีทางเลือกมากนักเนื่องจากในเวลานี้ตัวของอันไตบายินเดียในประตูมือ2ยังคงได้รับอาการบาดเจ็บนะครับไม่สามารถเป็นตัวเลือกให้กับอโมริมได้ทำให้ในเกมนี้อโมริมจำเป็นต้องเลือกใช้ตรงเป็นตุงต่อไปและขยับมาที่แผงกองหลังนะครับจะเป็นมัตไทเดริกแฮร์รี่แม็กควายและเลนี่โยโรโดยในเกมนี้ทีมปีศาจแดงน่าจะต้องปรับเปลี่ยนแผงหลังหนึ่งตำแหน่งนะครับเนื่องจากตัวของนุสแตรมัสราวีบาดเจ็บจากเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันจนต้องเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมขณะเดียวกันตัวของโยโรลุกจากม้านั่งสำรองลงมาบูแทนฉะนั้นแล้วในเกมนี้ตัวของโยโรน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและในแผงกองกลางจะยังเป็นดีอีโก้ดาโลโดยที่ตัวของอโมริมน่าจะปรับโผในแดนกลางเล็กน้อยในเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งของคาเซมิโร่ซึ่งในเกมที่แล้วตัวของคาเซมิโร่ได้ลงเล่นเป็น 11 คนแรกนะครับแต่ก็โชว์ผลงานไม่ดีนักทำให้ในเกมนี้น่าจะต้องกลับไปนั่งข้างสนามเหมือนเดิมสำหรับอูกาเต้ที่สอยตะข่ายให้กับทีมแชร์แต้มเอเวอร์ตันได้สำเร็จในเกมก่อนนะครับจะได้ทำหน้าที่ต่อเช่นเดียวกับบูโน่แฟร์นานและวิงแบ็กซ้ายขวาจะเป็นหน้าที่ของดาโลกับดอกูโดยกองหน้าจะเป็นโจชัวเซิร์กซีลัดมุดฮอยลุนอเลฮันโดกานาโชสำหรับปัญหาสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ก็คือการพังประตูฝ่ายตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งโจชัวเซิร์กซีและลัดมุดฮอยลุนสองกองหน้าของทีมไม่อาจผลิตสกอร์ได้เท่าที่ควรจะเป็นแต่เมื่อในเกมนี้ได้เล่นในบ้านและฉากกับทีมท้ายตารางตัวของอโมริมจึงจำเป็นต้องจัดหนักในเกมนี้และ2กองหน้าจอมทื่อจะยังได้ลงสนามเช่นเดิมนะครับโดยเฉพาะลัดมุดฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กแม้ว่าตัวของฮอยลุนจะเท้าบอดมาแล้ว16 นัดติดต่อกัน อย่างไรก็ดีในเกมนี้ตัวของกานาโชจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับเพราะในเกมล่าสุดลงสนามมาช่วยเกมลุกของทีมได้พอสมควรแม้สิ่งที่ตัวของกานาโชจะต้องปรับปรุงให้ได้ก็คือการยิงประตูที่ขาดความเฉียบคมเช่นเดียวกับฮอยลุนและเซิร์กซี ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอโมริมวางคอสตาแทนโอนาน่าแผนสร้างทีมช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าลูเบนอโมริมกุนซือของปีศาจแดงได้วางตัวแทนของอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนเอาไว้แล้วนะครับเนื่องจากสโมสรต้องการสร้างทีมใหม่ในยุคของตนในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดสื่อเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้วางแผนที่จะแยกทางกับโอนาน่าในทวารมือหนึ่งหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาและเตรียมที่จะดึงตัวดีโอโก้คอสตาของปอร์โตมาเฝ้าเสาแทนในฤดูกาลหน้านะครับโดยล่าสุดทางด้านฟุตแมคคาโตสื่อชื่อดังในฝรั่งเศสได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมผ่าตัดทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้ทีมตกต่ำอย่างหนักร่วงไปอยู่โซนท้ายตารางแบบชนิดที่ช็อกแฟนบอลทั่วโลกโดยตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาทีมเริ่มดึงแข้งใหม่เข้ามาร่วมทีมแล้ว1รายนะครับนั่นก็คือแพทริกดอกูและในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เตรียมที่จะเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตูเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากโอนาน่าและมือสองอย่างอันไตบายินเดียยังมีผลงานไม่ดีมากนักโดยสื่อเจ้าดังกล่าวได้ระบุว่าอโมริได้เล็งไปที่ดิโอโก้คอสตามือเก่าของปอร์โต้เป็นเป้าหมายหลักนะครับและได้เริ่มการเจรจาเบื้องต้นเซ็นสัญญากับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่มีรายงานว่าอโมริมต้องการดึงตัวคอสตาเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ในฤดูกาลหน้าหากว่าพวกเขาสามารถปล่อยโอนาน่าหรืออันไตบายินเดียออกจากทีมได้โดยที่ตัวของคอสตาผู้รักษาประตูวัย 25 ปีทำผลงานได้ดีกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับในศึกฟุตบอลยูโร 2024 และตัวของคอสตาเองก็ได้รับการจับตามองจากสโมสรใหญ่ๆในยุโรปหลายแห่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างบ่งชี้นะครับว่าการเดินทางไปเฝ้าเสาในอังกฤษของคอสตาในฤดูกาลหน้าอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันดูแล้วก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เร่งด่วนเหมือนกันนะครับสำหรับผู้รักษาประตูเพราะถ้าในฤดูกาลหน้าโอนาน่ายังได้เฝ้าเสาให้กับแมนยูต่อไปฟอร์มโดยรวมของทีมก็น่าจะไม่ได้ดีขึ้นไปกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังตรงเป็นตุงเหมือนเดิม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูถกทาบโอซิเมนเติมหอกซัมเมอร์นี้หลังมีรายงานว่านักเตะพร้อมย้ายร่วมทีมแม้ไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดฉากเจรจากับทางตัวแทนของวิกเตอร์โอซิเมนศูนย์หน้าตัวยืมของกาลาตาสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตามรายงานล่าสุดของซาบุนโคโอกรูผู้สื่อข่าวชื่อดังชาวตุรกีจากสปอร์ตดิจิตอล ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของวิกเตอร์โอซิเมนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีแนวโน้มว่าหัวหอกไนจีเรียรายนี้จะย้ายออกจากกาลาตาสรายหลังจากจบฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนและจุดหมายปลายทางต่อไปน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอสัญญาแบบปากเปล่าให้กับเอเย่นของนักเตะได้พิจารณาแล้วด้วยโดยที่นักข่าวคนดังชาวตุรกียังเผยต่อไปว่าตัวของวิกเตอร์โอซิเมนเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันแม้ว่าสโมสรปีศาจแดงจะไม่ได้ไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าก็ตามซึ่งในตอนนี้คนในกาลาตาสลายต่างก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับจากการใกล้ชิดกับนักเตะขณะที่สโมสรปีศาจแดงเองก็ตกลงที่จะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาของนักเตะกับนาโปลีแล้วด้วยโดยมีรายงานว่าค่าฉีกสัญญาของวิกเตอร์โอซิเมนกับนาโปลีจะลดลงเหลือเพียงแค่62ล้านปอนด์เท่านั้นเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้โดยที่กองหน้ารายนี้ทำไปแล้วถึง131ประตูนะครับและ32แอสซิสต์จากการลงสนาม246เกมในระดับสโมสรและตัวของโอซิเมนก็มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับกาลาตาสลายนะครับจนถึงตอนนี้นักเตะยิงไปได้ถึง20ประตูจากการลงสนาม32เกมให้กับสโมสรในตุรกีก็ถือว่ามีข่าวออกมาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงสัปดาห์นี้สำหรับวิกเตอร์โอซิเมนกับแมนยูไม่ว่าจะเป็นนักข่าวจากอิตาลีหรือว่าตุรกีนะครับและรวมไปถึงนักข่าวในอังกฤษด้วยเพราะว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน62ล้านปอนด์ส่วนตัวแอดมินมองว่าเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับในการย้ายมาร่วมทีมขนาดฮอยลุน72ล้านปอนด์ยังซื้อมาแล้วนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเรา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับทางการแล้วแมนยูตั้งผอ.สหานักเตะคนใหม่พร้อมอำนาจตัดสินใจตลาดซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการแต่งตั้งคริสโตเฟอร์วีเวลเข้ามาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาของสโมสรแบบถาวรเป็นที่เรียบร้อยโดยล่าสุดทางด้านเดลิเมลได้เปิดเผยเมื่อต้นเดือนว่าคริสโตเฟอร์วีเวลได้เริ่มการเจรจาเพื่อเข้ารับตำแหน่งนี้อย่างเป็นทางการหลังจากที่ตัวของคริสโตเฟอร์วีเวลเข้าร่วมสโมสรในเดือนกรกฎาคมแบบชั่วคราวเท่านั้นและตัวของวีเวลมีบทบาทในการเซ็นสัญญากับนักเตะในขณะที่ทำงานภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณของสโมสรปีศาจแดงในยุคปัจจุบันและล่าสุดตัวของผู้บริหารรายนี้ก็ตอบตกลงที่จะอยู่ต่อนะครับหลังจากเซ็นสัญญาระยะยาวกับสโมสรโดยก่อนหน้านี้ตัวของคริสโตเฟอร์วีเวลเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของเชลซีเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับระหว่างเดือนธันวาคมปี 2022 ถึงเดือนกรกฎาคมปี 2023 และบทบาทของคริสโตเฟอร์วีเวลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เกิดขึ้นในขณะที่ทีมปีศาจแดงกำลังปรับโครงสร้างผู้นำอย่างเป็นทางการหลังจากที่ตัวของแดนแอชเวิร์ธออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาอย่างกระทันหันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเท่านั้น โดยที่ตัวของคริสโตเฟอร์วีเวลมีบทบาทสำคัญนะครับในการดึงตัวเซกูโคเน่กองกลางดาวรุ่งชาวมาลีเข้ามาร่วมทีม และพร้อมที่จะเป็นผู้นำในการเลือกผู้เล่นของสโมสรรวมไปถึงดูแลโครงสร้างการสรรหานักเตะอีกด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ